เราจะถ่ายรูปเดี๋ยวจะได้ถ่ายทีละอย่างเดี๋ยวไม่เห็นภาพ
ขณะนี้นะคะเจ้าภาพทั้งคณะ
นั่ง
แล้วก็ทั้ง รองประธานกฐินนะคะ ที่วัดไทยศรีสุดานะคะกำลังถวาย
จับนี่ก่อนสยองนี่ก่อน
ปัจจัย
นั่งยังไม่ได้ก่อนเนี่ย
สาธุ
อย่างน้อยแบงค์5 บาทเราก็ได้ติดไปด้วยนะคะ
อ้าวปกติเอาถังทองมาถังทองมาถวาย กฐินถังทองมาถวาย
นั่งอยู่นี่บ่แม่ใหญ่ อยู่นู่น
เนี่ยอย่าเพิ่งดิยังไม่ได้เอาถ้าเกิดถวายใครก็ได้นะ มหาคมมัน ถ่ายเลยถ่าย ถังทองด้วยถังทอง ถังขนม
สาธุ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่ายอดทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
เอามาข้างหน้าครับข้างหน้า
คงจะทราบ
หันขวาครับระวังข้างหลัง
ก็ขอโมทนาสาธุนะคะ
สาธ
คนที่เป็นเจ้าภาพกฐินก็คือคุณแม่แอล
ุ
แล้วก็
โยมนั่งที่ก่อนนะยังไม่จบจ้ะยังไม่ได้รับพร
คุณ บุญส่งนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะ
นั่งที่ก่อนนั่งที่ก่อน
ก็ขออนุโมทนา
เดี๋ยวพระ
สาธุนะคะ
จะ พับผ้าป่าก่อนเลย นั่งก่อนนั่งก่อน อย่านั่งก่อนโยมนั่งก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยมไม่ต้องว่า นี่อิมังปังสกุระจีวรังอาสามิตังมหังปาปุนาติทุติยัมปิอิมังปังสกุระจีวรังอาสามิตังมหังปาปุนาติตติยัมปิอิมังปังสกุระจีวรังอาสามิตังมหังปาปุนาติ
สาธ
ใคุรช่วยยกอารมณ์หน่อย
ลำดับต่อไป เราจะได้รับพรนะครับกรวดน้ำรับพร
น้องคะน้องคะ
เอาออกไปก่อน เดี๋ยว จับไปเกี่ยวเลย ถ่ายรูปดีดีเจ
ดีเจมา มาแล้ว มาแม่ มาแม่สิ มานี่ ไม่กัด อันนี้ของใครไม่รู้ แล้วคนก็ไม่เก็บอ่ะ
พูดก่อน
ไม่ใช่กระดาษ
ขอบคุณค่ะ
เอาขวด เอาขวดไปไกลๆ มานี่มา ดีเจมานี่ โยมขอเวลาแป๊บหนึ่งก่อน ต้องขอโอกาสแด่ท่านพระอาจารย์ทั้งห้ารูป และขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้คณะสงฆ์วัดไทยศรีโสดาสันวเรศ ต้องขอเจริญพรขอบคุณอนุโมทนากับท่านคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน วันนี้ได้น้อมนำเอาผ้ากฐินมาถวายยังวัดไทยศรีโสดา ถึงแม้ว่าช่วงนี้ท่านทั้งหลายทราบอยู่แล้วว่าเป็นช่วงวิกฤตของโรคโควิด-19 แต่ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาตั้งแต่เดือนกุมภา จนถึง ณ บัดนี้ก็เป็นเวลาครึ่งปี คณะศรัทธาสาธุชนก็ยังให้ความเมตตา นะ ให้ความอนุเคราะห์แก่คณะสงฆ์วัดไทยศรีโสดาสันวเรศด้วยดีตลอดมา แม้ว่าจะถึงวิกฤตอย่างไรก็ตาม แต่อาตมาเชื่อว่าวิกฤตต่างๆ เนี่ย มันทำให้เราคิดได้ บางสิ่งบางอย่างเราจะได้อะไรจากวิกฤต ท่านคนโบราณถึงบอกว่าเอาวิกฤตให้เป็นโอกาส ดังนั้นท่านก็ได้ทำความดีตลอดมาทั้ง 6 เดือน หลายๆ ท่านที่ไม่เคยสวดมนต์ ก็สวดมนต์เพิ่มมากขึ้น บางท่านไม่ค่อยได้ให้ทาน บางครั้งบางท่านก็ไม่ค่อยได้ทำ
บอกอุตส่าห์รอ
อะไรเกี่ยวกับศาสนา
อุตส่าห์รอไม่ถ่ายแล้วนะ
แต่เมื่อเกิดวิกฤตโควิดก็ทำให้ท่านทั้งหลายนั้นได้หันหน้ามาทางวัด จะว่าไปนะ วัดไทยศรีโสดาสันวเรศก็ได้รับการดูแล
อุตส่าห์รอเก๊กท่า
ญาติโยมด้วยดีตลอดมา ไม่มีข้อบกพร่องเลย 6 เดือนที่เกิดวิกฤตเนี่ย มีหนำซ้ำนะ กฐินที่เราวิตกกังวลว่าจะมีใครมาไหม จะมีใครมาร่วมด้วยไหม ก็ปรากฏว่าก็ได้รับแรงศรัทธาจากท่านทั้งหลาย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีหลายๆ ท่าน วันนี้ก็ได้ประธานก็คือคุณบุญส่ง อนันตสุคน ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาก็ให้ตัวแทนมา แล้วก็ป้าชะลอแสงจันทร์ ก็ให้ แล้วก็กลุ่มศิลปินจันทร์กรุง คุณยุวดีเสนทอง และทั้งนี้ทั้งนั้น ก็มีหลายท่านที่ให้ความสนับสนุนโดยเฉพาะคุณโยม วราพรหรือคุณเหน่งเหลืองผลิตที่ได้ไปชักชวนให้ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องที่รู้จักกันมานั้น ได้ ที่ได้โยมเหน่งได้ชักชวนเพื่อนฝูงมาหลายท่านจนได้ รองประธานถึง40คน ซึ่งก็นับว่า ท่านทั้งหลายก็ให้ความเมตตาต่อวัดไทยศรีสุดาสันวเรศสำหรับวัดไทยศรีสุดาสันวเรศนั้นปีนี้ปีที่4แล้ววันที่31ตุลานี้ก็ครบ4ปี ที่ เราได้มาอยู่ตรงนี้ ตลอดระยะเวลา4ปีก็มีกฐินทุกปี ปีนี้ก็ปีที่4แล้ว ก็จำนวนจตุปัจจัยที่เราได้ไม่ว่าจะเป็นการเทศก็ดี งานกฐินก็ดี เราก็จะรวบรวมซึ่งตอนนี้เราก็เก็บได้ก้อนหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่เราจะซื้อที่ดินเพราะว่าที่ดินก็ มีราคาพอสมควร ก็จะได้สักก้อนหนึ่งก็เดี๋ยวดูตอน สิ้นเดือนสิ้นปีนี้หรือว่าจะเป็นสงกรานต์ปีหน้า เรามีปัจจัยเพียงพอที่จะดาวหรือไม่ อันนี้ก็ขอฝากต่อท่านสาธุชนไว้ สำหรับงานกฐินเนี่ยเป็นงานที่ เป็นก็เรียกว่าการทาน โยมอยากจะทอดผ้าป่าอยากจะถวายทานอันไหนนี่โยมนึกมาอะไรอยากจะถวายเมื่อนั้นก็ได้ ไม่มีขัดข้อง โยมอยากจะทอดผ้าป่าวันนึงสักกี่วัดก็ได้วันนึงกี่เวลาก็ได้นึกจะทอดเวลาไหนก็ได้แต่กฐินไม่ใช่ กฐินนี้ถ้าไม่ได้วันแรม1ค่ำเดือน11จนถึงวันเพ็ญเดือน12นี่โยมไม่มีสิทธิ์ ถึงโยมถวายได้ก็ไม่เป็นกฐิน มันไม่ใช่การของมัน เพราะนั้นมันประกอบด้วยกาลเวลา และประกอบด้วย จำกัดด้วยเรื่องวัด นะวัดไหนถ้ามีภิกษุไม่ได้จำพรรษาถ้วนไตรมาสนี่ก็ไม่ได้ นะมันจำกัดด้วยวัด นะจำกัดด้วยทาน แล้วก็จำกัดด้วย เวลา แต่ว่าโยมได้ผ้าจีวรมาเนี่ย โยมเก็บเอาไว้ค้างคืน ถวายพระแล้วพระเก็บไว้ค้างคืนยังไม่ได้ไป อธิษฐานไป สวดกฐินนี่ก็เสีย หรือว่า พระภิกษุรูปใด กังวลมากว่าปีนี้จะไม่มีใครทำกฐินก็ไปบอกโยมโยม วัดอาตมายังไม่มีใครมาจองกฐินเลย โยมช่วยเป็นเจ้าภาพหน่อยอันนี้ก็เสีย ถือว่าผ้าได้มาโดยไม่บริสุทธิ์ นั้นมันจำกัดหลายอย่าง นั้นคนที่ทอดผ้ากฐินเนี่ย จึงได้รับอานิสงส์เยอะอย่างที่ท่านโฆษก อาจารย์ชาลีได้บรรยายให้ฟัง นะมันเป็น ทานที่แปลกโยมปกติทานเนี่ยคนให้จะได้อานิสงส์ แต่อันนี้คนรับก็ได้อานิสงส์ด้วย โยมได้อานิสงส์อะไรล่ะได้ความสามัคคีกัน เนี่ยวันนี้โยมถ้าไม่มีญาติโยมมาช่วยโดยเฉพาะนะกลุ่มศิลปินชานกรุงแล้วก็ญาติพี่น้องของวัดไทยศรีสุดาสังฆเล่แล้วมันคงไม่ออกมาแบบนี้หรอก นะช่วยกันจับคนละไม้คนละมือจึงมาเป็นอย่างนี้ได้ก็อาศัยความสามัคคีกันนี่แหละ นะความรักความสามัคคีแบบหนักนิดเบาหน่อยก็เป็นพี่เป็นน้องกัน นะเรามา รวมสังคมกันตรงนี้เนี่ยมันต่างคนก็ต่างมากันนะเราไม่ได้มาแบบพี่น้องเดียวกัน แต่ก็อาศัยความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวจึงได้เกิดวันนี้ขึ้นมา เนี่ยเพราะฉะนั้นโยมได้อานิสงส์และบุญที่โยมจะได้เนี่ยโยมไม่ต้องไปคำนึงถึงว่ามันจะได้อะไรแต่มันได้แน่นอนแม้แต่เข็มเล่มเดียวได้ใบ ม้วนเดียวยังได้เลย นะที่จะมาทำผ้ากฐินปีนี้ผ้ากฐินนะ แม้แต่เข็มเล่มเดียวเนี่ยยังได้เลยนะนับภาษาอะไรโยมปัจจัยที่โยมได้ถวายมากมาย นะจะได้อานิสงส์มากมาย ทีนี้นอกจากโยมจะได้แล้วโยมมาฟังอานิสงส์ของพระบ้าง อานิสงส์ของพระนี่มี5ข้อซึ่งปกติไม่ได้ นะการได้กฐินเนี่ยทำให้ผ่อนปรนในเรื่องของวินัยมากมายหลายข้อ นะข้อแรกเลยโยม นะเที่ยวไปไหนไม่ต้องบอกลา ปกติเวลาพระภิกษุเนี่ย ฉันเพลแล้วเวลาจะออกนอกวัดเนี่ยจะต้องบอกลาภิกษุด้วยกันว่าจะไปไหน นะบอกลาแต่ว่าถ้าได้ อานิสงส์กฐินแล้วก็ไม่ต้องบอกลา นะแต่ตามโดยมารยาทเราก็บอกกันเพราะว่าถ้าโยมมาหาก็จะได้บอกว่าพระองค์นี้มีอยู่ไปธุระนั้นธุระนี้แล้วก็จะกลับมาเมื่อนั้นเมื่อนี้ นะนี่อานิสงส์ที่พระจะได้ อานิสงส์ข้อที่สองเที่ยวไปไหนไม่ต้องถือไตรจีวรไปครบสำรับ ในวินัยพระมีอยู่ข้อหนึ่งโยมว่าพระภิกษุนั้นจะถือจีวรได้แค่3ผืน ผืนไหนบ้างผืนสังฆานะที่อาตมาคล้องพาดบ่าเนี่ยสังฆา เรียกว่าผ้าห่มซ้อนจีวรแปลว่าผ้าห่มแล้วก็สบงแปลว่าผ้านุ่ง3ผืนเท่านั้นถ้านอกนั้นเนี่ยเป็นอติเรกจีวรพระภิกษุจะมาใช้ไม่ได้เป็นอาบัติแต่ถ้า แล้วก็ต้องอยู่ในตัวด้วยก่อนที่จะได้อรุณเนี่ยเรียกว่าครองผ้านั้นพระสงฆ์จะต้องตื่นขึ้นมาเช้ามืดมาสวดมนต์ไหว้พระเพื่อที่จะมาครองผ้าให้อยู่กับตัว ถ้าเราไม่อยู่กับตัวก็เป็นอาบัติเป็นโทษต่อพระภิกษุรูปนั้นแต่ถ้าได้กฐินแล้วก็จะทำให้พระภิกษุรูปนั้นไม่ต้องถือไตรจีวรไปครบเป็นเวลา4 เดือน นะถ้าเราได้เฉพาะอานิสงส์พรรษาจะได้แค่เดือนเดียวแต่ถ้าได้กฐินเพิ่มไปอีก4 เดือนจะถึงเพ็ญเดือน4นะนี่คือการปลอดปลนพระวินัยของพระภิกษุ ข้อที่3ฉันคณะโพธได้ คณะโพธเนี่ยโยมอาจจะไม่เข้าใจ ปกติถ้าภิกษุไม่ได้ ไม่ได้อานิสงส์พรรษาไม่ได้อานิสงส์กฐินเนี่ยจะไปนั่งล้อมวงฉันด้วยกันสี่รูปขึ้นไปไม่ได้นะ ผิดวินัย นะผิดวินัยถ้าโยมสังเกตเข้าในพระราชพิธีโยมเห็นไหมเขาจะมีเป็น โตกใครโตกมันอ่ะ พระภิกษุอ่ะนั่นแหละอย่างนั้นต้องฉันอย่างนั้นจะมานั่งล้อมวงฉันด้วยกันสี่รูปขึ้นไปเนี่ยเป็นอาบัติ แต่ว่าถ้าได้กฐินก็ได้ก็ผ่อนปลนตรงนั้นนะไม่ต้องเป็นอาบัติฉันด้วยกันได้
ขออนุโมทนากับทั้งสองท่านด้วยนะคะสาธุค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะ บอกชื่ออาหารได้